สวัสดีค่ะทุกคน Earn Sunita นะคะ วันนี้เอิญจะมาทำ vlog A Day in the Life นะคะ เพราะว่าวันนี้เราจะไปนัดเจอกับเพื่อนเก่าของเราที่เราเรียนมหาลัยด้วยกัน ใช่ ก็จะตื่นเต้นนิดนึง เพราะว่าเราไม่ได้เจอเพื่อนกลุ่มนี้มาประมาณ 4-5 ปีแล้ว เออ ก็เลยรู้สึกว่าไม่ธรรมดาแน่นอนวันนี้ <laughs> ก็แผนของเราวันนี้นะ แล้วก็มีไปกินข้าวด้วยกันถ่ายรูปจัดหนักจัดเต็มแน่นอนทำคอนเทนต์ก็คือหนักแน่นอน แล้วก็มีไปพิพิธภัณฑ์ ก็ที่เอิญเลือกไว้อะจะมีไปกินข้าวใช่ไหม แล้วก็มีไปมีแวะคาเฟ่ที่โรงแรมสลิน แล้วก็มีไป Rivercity ใช่ เพราะว่ามันอยู่บริเวณเดียวกัน ก็ส่วนอีก เอิญรู้ว่าเพื่อนเอิญจัดประมาณ 6 ที่อะวันเนี้ย <laughs> ก็อีก 3 ที่ก็เดี๋ยวรอดูกันว่าเพื่อนจะพาไปไหน ก็วันนี้น่าจะสนุกแน่นอน ก็เดี๋ยวไว้รอดูกันค่ะ <laughs> นี่เอิญเพิ่งลงมอยเจอไรเซอร์กับครีมกันแดดนะคะ ก็มอยเจอไรเซอร์ที่เอิญใช้จะเป็นตัวนี้ แล้วก็ครีมกันแดดของ Canmake ของตัวนี้สองตัวโปรดโอเค ก็เราจะมาแต่งหน้ากันรับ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 ตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากตื่นเต้นมากนี่เป็นเพื่อนที่เรียนมหาลัยสแตมฟอร์ดมาด้วยกัน ก็ผ่านอะไรมาด้วยกันเยอะอยู่ ก็เดี๋ยวเราจะมาลงคอนซีลเลอร์กันก่อนนะ ก็คอนซีลเลอร์ที่เอิญใช้จะเป็นของ Maybelline Fit Me ฮะ ลงไป คือเอิญอะนิสัยเอิญตั้งแต่เด็กก็คือแบบชอบถ่ายรูปเพื่อนเก็บไว้อะไรเงี้ย ก็จะเป็นตากล้องประจำห้องเรียน เออ ก็จะมีเพื่อนที่แบบรำคาญบ้างถ่ายอะไรก็ถ่ายก็นักหนาอะไรเงี้ย เออ แต่ว่าพอโตมารู้สึกว่าเออเราชอบทำวิดีโอด้วย เออเราก็เลยแบบชอบถ่ายวิดีโอเก็บไว้ ถ่ายรูปเก็บไว้ เออ แต่เราอะรู้สึกว่าเราเป็นคนถ่ายรูปไม่ค่อยเก่ง รู้สึกว่าถนัดวิดีโอมากกว่า แต่ก็ไม่ได้บอกว่าวิดีโอเก่งอะไรเงี้ย แต่ว่าแบบเออชอบทำคลิปลง YouTube คลิปลง Reel อะไรเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าแบบเออชอบ แล้วก็เลยจากที่เห็นหลาย ๆ คลิปอย่างเงี้ย เวลาเราไปไหนที่เรารู้สึกว่ามันค่อนข้างจะเป็น memory สำคัญ เราก็จะถ่ายเก็บไว้ทำ documentary ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ลง YouTube เก็บไว้ไว้ดู ก็คือตื่นเต้นมากแบบตื่นเต้นมากแบบ คือพยายามที่จะนัดกันหลายรอบแล้วกลุ่มเนี้ยมันทุกคนน่าจะมี feel อารมณ์นั้นที่แบบว่า นัดกันปุ๊บล่ม นัดกันปุ๊บล่ม ก็จุดประสงค์หลักของเราวันนี้ก็น่าจะเป็นแบบถ่ายรูปเมามอยใช่ไหมอัปเดตชีวิตกันนิดหน่อย แล้วก็ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป พยายามแบบแต่งบางๆเพราะว่าเดี๋ยวขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมไปนัดเจอที่จุดนัดพบกันก่อน <laughs> จุดนัดพบ แล้วก็เลยรู้สึกว่า เออแดดประเทศไทยเนาะตอนเที่ยงๆอย่างเงี้ย และ เดี๋ยวถึงที่เราค่อยเติมปาก จะเป็น outfit ของเราวันนี้ ใส่เป็นเดรส แล้วก็กระเป๋าของมอสซูมจ้า นั่งตรงข้ามเมียนะเมียหลวง นะขอบคุณค่ะ อืมหล่อมากสตีฟ <laughs>
มันก็เอาหัวแฉกกันซ้ายขวา
มันใกล้หมดเวลาเลือกยังอ่ะ
มันไม่มีจำกัดรูปตอนเลือกอะ
อ้าวเหรอ
แต่ตอนถ่ายอะรีบ
อ๋อ กูต้องยืนอย่างนี้เหรอแล้วไงต่ออะกดจิ้มสองเหรอ
อ่า
อะไรครับเนี่ย
เหนื่อยอยู่อ่ะ
เราต้องถ่ายรูปเหมือน crazy ตรงนี้ด้วยแล้วก็มีทำข้างหลังแล้วทำท่าตลก อยู่แล้วปะ
งงมาก <laughs> เหมือนรู้อะ ก็เหรอคะ
กินค่ะเหลือไว้ด้วยนะคะเป็นมารยาททางสังคม วนกลับได้ไหมคะ ขอบคุณค่ะคนต่อไป ของเรามันก็ต้องแบบ เมื่อกี้อะไรออกมา คนกินกิน ไม่หลอกหรอก สตีฟป่ะ
เข้ากับชุดมิวมากเข้ากับชุดมิวมากเลย
ใช่ไหมแก เฮ้ยอะไรอ่ะ
ถ่ายเลยถ่ายเลยไม่เป็นไร
แบบอุ้ยมันเห็นนะตัวเอง แบบลองรีบเดอะคิงเลยอะ
พีคนิดนึง การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว เพื่อนสงสารอะสงสารใครก่อนตอนนี้ <laughs> การละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีลูกหมูสามตัว น่ารักอ่ะ น่ารักกับปุ๊กปิ๊กจัง
อุ้ยแล้วอยากถ่ายแบบว่าหลบหลีกหลบหลีกหลบ
不知道，
很漂亮，
很漂亮，
好看吗？好看吗？
好看，
很好看。
很好看。
ไปอีก ไปได้อีก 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 ไปอย่างเงี้ยเหรอ
นี่คือร้านดังเหรูอ
เฟิงจ ใช่ใช่ใช่มาเป็นแบบเกี๊ยว อร่อยมากจีจี้
งั้นกิน ต่อให้ไม่มีแรงก็ต้องกิน
เธอใช่ไหมที่ฟ้ามาโปรดฟ้ามาโปรดยังโสดโสดอยู่ที่โน้น
วิร้านสวยอ่ะอุ้ย มันเริ่มลุกพุ่งละ ไม่หมดดีรองเท้า
Love's no problem in my hands. Just know I really, really love you. And in your heart, I'd be a big man.
แต่ชุดกูก็สีดำซื้อมาแล้วไว้แล้ว ต่อไป มาไปขี้มาปะเนี่ย
ยูชอบเหรอ
เผ็ดอะเผ็ด
ไม่ใช่สามีภรรยา
อุ้ยเป็นดีอุ้ยดีดี อุ้ยเพื่อนจริงๆแบบได้ปรับแสง
He's working really hard. That's a good sign. He's a hardworking guy.
Oh, love to you. And I can tell you by the way you walk that walk, I can hear you.
เข้า
ขอบคุณนะ เฮ้ยนิวรถชอแชร์ประหลาดเดี๋ยวถ่ายให้ หนึ่งสองสามแชะไวมาก
บอกว่าหลังอ่ะไม่เหมือนผู้ชายนะ ฝรั่งที่เปล่า
อะไรที่ชมมันไอ้ที่ไหนวะ